ไก่นุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ให้ปริมาณที่เยอะด้วยราคาก็ไม่แพงค่ะก็อยากให้ลูกค้าทานอิ่มๆนะคะราคา 35-40 ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งพิเศษ 40 บาทค่ะประจำก็เยอะค่ะพวกไลน์แมนค่ะแท็กซี่เยอะค่ะ 4-5 ทุ่มก็แน่นไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะค่ะ หมดทุกวันน้องหนู 80-90 โลนี่หมดทุกวันขัตฤกษ์120 โล สวัสดีค่ะชื่อพรค่ะเจ้าของร้านข้าวมันไก่แม่สมจิตค่ะ แต่ก่อนก็ทำร้านอาหารอยู่แล้วค่ะเคยเป็นผู้ช่วยเขาค่ะชอบทานข้าวมันไก่ค่ะก็เลยมาเปิดร้านข้าวมันไก่ดีมากค่ะก็ดีมาเรื่อยๆค่ะก็ลูกค้าแน่นค่ะลูกค้ามีตลอดเลยค่ะ ให้เยอะมาแต่แรกเลยค่ะเราเป็นคนทานจุด้วยค่ะก็อยากให้ลูกค้าทานอิ่มๆนะคะ
ให้เยอะขนาดนี้พี่ได้กำไรไหมคะ
ได้ค่ะได้เราก็ได้ช่วยคนที่มีรายได้น้อยด้วยค่ะมันก็ได้ไม่ได้มากมายค่ะแต่ก็พออยู่ได้ค่ะ ไก่ทางร้านนี้จะคัดมาได้น้ำหนักแล้วก็จะนุ่มไก่นี่จับเวลาต้มค่ะต้มเสร็จแล้วก็จะนอกน้ำเย็นไว้ประมาณกี่นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะจะนุ่มวันหนึ่งก็ใช้ไก่ประมาณ80 โลถ้าคัตเตอร์ก็เป็น100 โลนะ ไก่นุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ให้ปริมาณที่เยอะด้วยราคาก็ไม่แพงค่ะมีข้าวมันไก่มีไข่ต้มเราให้ปริมาณเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ 35-40 ค่ะน้ำจิ้มรสชาติก็จะเข้มข้นนะก็มีพริกมีขิงมีอะไรให้ปรุงเพิ่มเติมชอบเผ็ดชอบอะไรก็เติมได้ ลูกค้าทานจุมากที่นี่ส่วนใหญ่จะพิเศษ 40 บาทลูกค้าจะสั่งพิเศษเลยค่ะหมดทุกวันน้องหนู 80-90 โลนี่หมดทุกวันขัตฤกษ์120 โลเรียบร้อยค่ะน้ำจิ้มหยิบได้เลยค่ะ ก็ถือว่าดีนะก็โอเคนะมีสั่งบางทีก็ทีละ120กล่องถ้าเกิดเป็น100 คิวก็ต้องโทรมาสั่งล่วงหน้าไว้ด้วยค่ะโทรมาด้วยถ้าหน้าร้านก็จะมีใช้บัตรคิวนี่ก็น่าจะประมาณ80 คนต่อคิวนะคะต้องนั่งรอลูกค้าก็ล้นออกไปข้างนอกด้านโน้นนะคะ ข้าวมันไก่แม่สมจิตนะคะอยู่ที่รามอินทรา 21 ค่ะจากปากซอยเข้ามาก็ประมาณ 700 เมตรนะคะเปิดบ่ายโมงค่ะถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะเบอร์โทรก็ 0966518718 ค่ะ